คนอังคารจับได้ใบแรกคือสุภะ ความสุข ความสมหวัง สิ่งที่ปรารถนาอยากให้เป็นอยากให้มีอยากให้ได้เนาะ สุภะในวันนั้นอยู่ตำแหน่งเลข5 5มาอีกแล้วนะจ๊ะ5มาอีกแล้ว นะครับ บนหัวเป็นอลิ แล้วก็บนหัวอีกทีเป็นปุตตะ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ กัมมะ เป็นไรวะชกมวยจะชกกับใคร จะไปชกกับใคร ใจเย็นๆเอาเรี่ยวเอาแรงมาอะไรอ่ะเอาเรี่ยวเอาแรงมา ทำเรื่องใหม่ๆดีกว่าเนาะ อย่าไปติดค้าง ความรู้สึกกับใครนะครับ โดยเฉพาะความรู้สึกที่มันไม่ดีเนาะ อย่าไปติดอยู่ตรงนั้น เนาะมีไพ่บอกแล้วเนี่ยหรือว่ายังไงฉันบ่นเองเนี่ย กัมมะนะครับกัมมะอยู่ในตำแหน่งเลข7อ๋อรู้แล้ว เห็นไหมวนมาเลข7อีกแล้วนะ มันวนมาเลขเด่น ที่ฉันบอกไว้ตั้งแต่แรกมันวนมา7นั้น7มันจึงมีภพขนานอยู่2ภพเนาะมันเป็น7กัมมะ กับ7กระดุมพระอ๋อรู้แล้วว่าสู้เรื่องอะไรสู้เรื่องตังนี่เอง สู้เรื่องตังแล้วเองแล้วเป็นสู้ยังไงสู้แล้วรวยไหมดีไหมอาดีสิก็สุภาพมันมาเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม รวมความว่านี่คือที่ฉันบ่นนี่คือฉันสื่อสารฉัน channel อยู่นะฉันไม่ได้บ่นเฉยๆนะเว้ย แต่อาจจะมันจะเป็นสรุปคำอะไรไม่รู้พวกแกเอาไปจับกันเอง ฉันไม่ได้บ่นเฉยๆฉันกำลัง เรียงลำดับข้อความที่เขาส่งมาให้อยู่ คนอังคารในรอบนี้เนาะไพ่สุภะกัมมะเห็นไหมกัมมะตัวนี้มันคือนักสู้การต่อย การซ้อม การแบบฝึกซ้อมตัวเอง แล้วตัวกัมมะมันเป็นเรื่องของกระดุมพระคือเรื่องของเงิน มันไม่ได้บ่งบอกว่าไอ้ผลของการที่เราสู้แล้วเราจะแพ้หรือชนะนะ แต่ <coughs> มันบอกว่าคนวันอังคารเนี่ยอย่างน้อย ให้ตรวจเช็คเรื่องของ เขาเรียกอะไรสุขภาพการเงินให้ดีสักนิดหนึ่ง เห็นไหมคนที่ฝึกซ้อมหมายความว่าเขาจะออกสังเวียนเนาะเขาต้องการที่จะใช้เรียกอะไรอะ เสริมสร้างร่างกายทักษะให้มันแข็งแกร่ง ให้มีพลังมากขึ้นนะคะอย่างนั้นน่ะ มันถึงจะไปสู้กับเขาได้หรือจะไปต่อสู้หาเงินหาทองเข้ามาได้ นะครับมันเลยบ่งบอกว่าคนวันอังคารในรอบนี้ใครก็ตามที่คิด โปรเจกต์ คิดจะทำอะไรก็ตามเพิ่มเติมเนาะที่เป็นเรื่องของช่องทางรายได้ นะครับใหม่ๆที่เข้ามานะอันดับแรกเป็นเรื่องของงานก่อน นะครับใครจะค้าขายใครจะสมัครงานใครจะไม่รู้แหละไปสอบเพิ่มเติมไปเรียนเพิ่มเติมไปเสริมทักษะอะไรให้มีมากขึ้นเพื่อที่จะนำเรื่องนั้นมาทำมาหากินนั่นแหละ หมอบอกว่าทำเลยครับคุณจะมีนิมิตหมายที่ดีแล้วก็จะสำเร็จในสิ่งที่คิดครับ confirm เห็นไหม ต้องสู้นะชีวิตมันคือการไปต่อแต่มันต้องหลักแหลมในการที่จะรู้ให้ทันว่าเฮ้ยตอนนี้รายได้เราเท่านี้นะเรามีรายจ่ายเท่านี้นะ ถ้าลูกโตกว่านี้ไม่พอแน่ๆเลยเว้ยพ่อเองเว้ย แม่มึงว่าไงคุยกันใช่ไหมสองคนกันหนึ่งกับหนึ่งในการที่จะหาช่องทางรายได้ไปต่อให้ได้นะครับมีทักษะอะไรมีต้นทุนอะไรนะครับโดยเฉพาะต้นทุนที่เป็นเรื่องความสามารถเฉพาะตัวเอามาเป็น ทุนนะครับในการที่จะหาเงินเพิ่มเติมแบบนี้เลยคุณจะปัง นะครับเพราะตัวสุภะมันมา standby เห็นไหมมันบ่งบอกแล้วว่าคุณได้คิดไว้แล้วว่า สระตะแล้วนะว่าที่ผ่านมาเราก็มีปัญหาการเงินนะติดขัดแล้วก็เป็น loop อย่างนี้เดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ติด ถูกไหม เราก็เริ่มรู้ตัวแล้วเราก็เริ่มฟิตซ้อมแล้ว เริ่มมองหาช่องทางใหม่ๆนะครับยืนยันนะครับ confirm คนวันอังคารที่ใครที่คิดเรื่องของการทำมาหากิน ช่องทางต่างๆที่เป็นรายได้เข้ามานะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสูงมากในรอบในช่วงนี้นะครับ confirm <coughs> ติงนิดนึง มันจะมีพวกคิดแต่ไม่ได้ทำอ่ะ ทำอะไรดีว่าไปถามเพื่อนเพื่อนก็บอกอย่างนู้นอย่างนี้ไปถามป้าป้าก็บอกอย่างนี้ไปถามลุงลุงลุงก็บอกคือมัวแต่คุยมัวแต่คิด แต่ไม่ลงมือทำเห็นไหมดูหน้าเลยนิ้วเลย คือพอคุยไปคุยมา เวลาผ่านไปไม่ทำอะไรสักอย่าง หมอเลยบอกว่ามันไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จจะดีหรือไม่ดีจะเฮงหรือไม่เฮงนอกจากตัวคุณที่คุณได้ทำซะก่อนถูกไหม คุณอาจจะต้องเรียนถูกเรียนผิด เจ๊งแล้วเจ๊งแล้วก็เริ่มใหม่แล้วมีประสบการณ์จากการเจ๊งนั่นแหละแล้วค่อยมีกำไรเห็นไหมมันคือการเอาตัวเราเข้าไปเรียนรู้เข้าไปลงทุนลงแรง จำไว้เลยนะครับไม่มีอะไรได้มาง่ายๆคุณอย่าเอาตังค์ไปต่อตังค์อย่าคิดว่าเอาตังค์ไปให้เขาแล้วเขาจะไปทำไปปั่นไปอะไรแล้วคืนกลับมาให้คุณไม่มีแบบนั้นมีแต่พวกมิจฉาชีพ ดังนั้นใช้ตัวเองไปเรียนรู้เอาความสามารถตัวเองไปลงทุนนะครับอยากทำอะไรไม่รู้ให้ไปรู้ นะรู้เสร็จแล้วค่อยทำเริ่มจากเล็ก แล้วค่อยขยับไป แบบนี้เลยมันเตือนบอกว่าอย่ามัวแต่ฟังนะครับอย่ามัวแต่พูดอย่ามัวแต่คิดให้ลงมือทำแล้วคุณสำเร็จครับ <coughs> คนอังคารรอบนี้ นะครับ ให้อยู่เฉยๆนิ่งๆ จะมีคนนำ โชคลาภมาให้ถึงบ้านครับ ยังไงวะ นี่ไงป้าข้างบ้าน สหัชชะแปลว่าสถานการณ์รอบด้าน นะครับสหัชชะแปลว่าสถานการณ์รอบด้านผู้คนรอบด้านสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวคุณให้จับสังเกตนิดนึงมันจะมีบางครั้งบางคนมันเกิดเรื่องแปลกๆในบ้านเนาะมีสัตว์เข้าบ้านสัตว์เข้ารถ นะครับ อยู่ๆก็ไม่รู้แหละอยู่ๆก็มีเหตุการณ์ที่สะดุดใจและแปลกในบ้าน นะครับของคนอังคารบางคนนะ ตรงนั้นมีเลขอยู่นั้นนะครับอาจจะเป็นเลขบ้านก็ได้หรือใครที่มีความสามารถจะเอามาตีมาแปลนะครับได้หมดเลยนะครับ เป็นเลขเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราเลื่อน โทรศัพท์ฟีดไปเจอแล้วมันสะดุดใจอย่างเช่นเห็นสัตว์ทำพฤติกรรมแปลกๆเห็นไหมเดี๋ยวนี้เขาจะมีจิ้งจกจับ แมงอะไรวะจับเลข แมงอะไรไม่รู้ว่าเหมือนแมงมุมออกมาจับเลขอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องของความสะดุดใจนะครับที่เราเห็นแล้วมันสะดุดนะครับเลขอยู่นั้นได้ครับ จะมีคนอังคารบางคนตัวสุภะตัวนี้คือเลขประจำตัวนะครับ สุภะตัวนี้เป็นเลขประจำตัวดังนั้นอย่าลืมแผ่นทองนะใครมีแผ่นทองเดี๋ยวรอเลยนะครับจะมีคนอังคารบางคน เป็นเลขประจำตัวเฉพาะเลขประจำตัวใครที่ในแผ่นทองนะมันมีเลขที่คล้ายๆกับเลขวันเกิด นะครับหรือเลขปีเกิดนะครับอันนี้มองเห็นภาพนะคนวันอังคารบางคนดูเลขแผ่นทองนะครับ ในนั้นมีไหมเลขคล้ายๆกับวันเกิดหรือเลขปีเกิดหรือเป็นเลขประจำตัวนั่นแหละนะครับอย่าลืมครับ สุภะเลข5เลข5เป็นเรื่องของเจ้าที่ นะครับสุภะเลข5เป็นเรื่องของเจ้าที่บนหัวเป็นปุตตะนะครับอันนี้เป็นเรื่องของเจ้าที่ให้โชคนะครับใครที่ วันพระพรุ่งนี้นะครับขึ้นของนิดนึงนะครับใครที่ไหว้ปกติอยู่แล้วนะครับขึ้นของเอาธูป ใครมีธูปเลขก็ไปจุดหน้าศาลเนาะหน้าเจ้าที่เนาะ หรือใครมีศาลจีนทำไมเป็นภาพศาลจีนวะใครจะไปศาลจีนเนี่ย ใครจะไปศาลจีนนะครับก็ลอง อะไรวะ อะไรคือ5จะมีเทพเจ้าศาลจีนองค์หนึ่งที่เกี่ยวกับเลข5นะครับ และอยู่ใกล้ๆไม่รู้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือแต่เป็นทางจีนเนาะอันนี้จะมีคนได้โชคได้ลาภจากนั้นครับ ขึ้นเป็นภาพมาเป็นศาลจีนนะครับ อ๋อคนอู่ ใช่เหรอคนอู่เกี่ยวเลข5มีอะไรอีก จะมีคนวันอังคารบางคน มีเหตุการณ์เกี่ยวข้องกับงูครับ จะมีเหตุการณ์เกี่ยวข้องกับงูหรือพญานาคนะครับอาจจะฝันว่างูรัดงูฉก งูไล่ตามหรือขับรถแล้วงูผ่านทับงูนะครับหรืองูเข้าบ้านก็ได้หรือฝันว่าพญานาคเห็นพญานาคได้ว่ายน้ำพญานาคนะครับ ตำแหน่งกัมมะเป็นเลข7นะครับและเป็นเลข7คู่ ใครที่เป็นสายพญานาคสายลูกหลานนะครับในรอบนี้สามารถจุดธูปไหว้จุดธูปบอกกล่าวได้ครับโดยเฉพาะพญานาคที่เป็นคู่ หมดครับ แล้วเลข7บนหัวเป็นลาภะด้วย อันเนี้ย ชัดเจน หมดไหมจบนะครับ จบแล้วต่อไปเป็นเลข นำโชคของคนวันอังคารก็จะเป็นเลข5กับเลข7นะครับ นำโชคคนวันอังคารเป็นเลข5กับเลข7ส่วนเลขหน้าไพ่จะเป็นตำแหน่งนี้เอ้า เลขหน้าไพ่เป็น5กับ6ครับโอ้ทำไมมาไล่อย่างนี้วะ งงมาก นำโชคคนอังคาร5กับ7หน้าไพ่เป็น5กับ6ครับจบครับอังคาร